สวัสดีค่ะทุกๆคน สำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับวันนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นสามรัฐนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจแอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะ ประจำนะคะวันที่ 15 นะคะ เดือนมิถุนายน 2566 นะคะ หุ้นแรกนะคะ หุ้นรัสเซีย คืนนี้แอดให้รูด1นะคะ เจาะให้เม็ดเดียว1 1 3 นะคะ หุ้นรัสเซียรูด1เจาะ13 นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นเยอรมันนะคะ ประจำนะคะวันที่ 15 เดือนมิถุนายน 2566 นะคะ หุ้นเยอรมัน คืนนี้แอดให้รูด6นะคะ เจาะให้เม็ดเดียว65นะคะ หุ้นเยอรมันรูด6เจาะ65นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นอังกฤษนะคะ ประจำนะคะวันที่ 15 เดือนมิถุนายน 2566 นะคะ หุ้นอังกฤษ คืนนี้แอดให้รูด4นะคะ เจาะให้เม็ดเดียว46นะคะ หุ้นอังกฤษรูด4เจาะ46นะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะแอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นสามรัฐของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังใช้ทุกคนเลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ